สวัสดีนะครับ ผมโอจาก Nightglory นะครับผมวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็เราก็จะมารีวิวสินค้านะครับ สินค้าใหม่ๆของทางร้านเรานะครับแล้วก็จะเขาเรียกไงมารีวิวให้ลูกค้าดูว่ามัน เป็นยังไงบ้าง ลักษณะมันเป็นยังไงนู่นนี่นั่นนะครับ จะบอกว่าสินค้าใหม่ก็ไม่เชิงนะครับผมเพราะว่าสำหรับสินค้าชิ้นนี้เนี่ยเราทำออกมานานมากนะครับผมซึ่งซึ่งเขาเรียกไงเราเคยทำออกมาเมื่อประมาณ ห้าหก ปีที่แล้วนะครับ แล้วเราก็ นำกลับมาทำใหม่นะครับ ด้วย ลูกค้าหลายๆคนเรียกร้องแล้วก็บวกกับ ช่างนะครับ ช่างที่เรา ให้ผลิตเนี่ยเพิ่งจะ ว่างทำให้เรานั่นเองนะครับผม <laughs> จริงๆก็เขาเรียกไงจริงๆก็ออกมาสักพักแล้วนะครับ ออกมาหลายเดือนละก่อนที่จะมีโควิดด้วยซ้ำนะครับผมแต่ก็ออกมาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเขาเรียกไง เหมือนช่างเขาเย็บให้เราได้ประมาณนี้นะครับ ครั้งหนึ่งก็ประมาณ สามถึงสี่สิบ ตัวแค่นั้นเองนะครับผมขาไซส์กันเนาะ ก็มันจะเฉลี่ยมาต่อไซส์ก็ไม่ได้เยอะอะไรก็พอมาก็หมด พอมาก็หมดผมก็ได้ผมก็เลยไม่ได้เอามารีวิวให้ลูกค้าดูนะครับผมสำหรับ วันนี้เนี่ย ก็พิเศษหน่อยซึ่งผมปรับเปลี่ยนมันนิดหน่อย เพิ่มกิมมิคของมัน นิดนึงนะครับผมก็เลยถือโอกาส เอามารีวิวให้ลูกค้าดูนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นกางเกงหกกระเป๋านะครับผม หรือที่เขาเรียกไงหรือที่ลูกค้า ส่วนใหญ่จะเรียกกันว่าคาโก้นะครับผมแต่ผมเนี่ยเรียกกางเกงหกกระเป๋านะครับ เขาเรียกไงกางเกงทหารอะไรอย่างเงี้ยนะครับประมาณนั้น แต่ ผมเห็นเขาเรียกคาโก้กันก็ตามนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวมันจะมาดูแล้วกันเนาะว่าหลักๆเนี่ยมันมี เขาเรียกไงมันเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยกับกางเกงตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นกางเกง ผ้า cotton นะครับเป็นผ้าเวทปอยนะครับผมเป็นผ้าเวทปอยลายสองนะครับ เป็นผ้าเวทปอยลายสองจะมีหกกระเป๋านะครับก็ กระเป๋าที่หนึ่งก็จะเป็นกระเป๋าข้างตรงนี้นะครับข้างตัวนะครับผม สองก็จะเป็นกระเป๋าตรงนี้นะครับ เขาเรียกไงอะ ตรงตรงขานะครับผม สามก็จะเป็นกระเป๋าด้านหลังนะครับก็จะเป็นทั้งสองฝั่ง ก็จะมีทั้งสองฝั่งเลยตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับผม มันก็เลยเป็นกางเกงหกกระเป๋านะครับผม ตามนั้นนะครับก็จริงๆแล้วงานตัวนี้เนี่ยเป็นเป็นเป็นงานตัดเย็บของช่างไทยนะครับผมช่างไทยที่ต่างจังหวัดนะครับที่สุพรรณนะครับผม เขาเรียกไงงานตัดเย็บค่อนข้างโอเคนะครับ ผมลักษณะดูเขาเรียกไงเหมือนการเดิน ได้คู่อะไรเงี้ยเส้นคู่มันมันโอเคมากเลยนะครับ ให้ผมผมให้ดูชัดๆภาพไปปล่อยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ ลายสองนะ จะประมาณนี้นะครับผม ก็เขาเรียกไง กระดุมตัวนี้จะเป็นกระดุมนะครับผมกระเป๋าข้างจะเป็นกระดุม กระเป๋าข้างจะเป็นกระดุมนะครับผม เป็นกระดุมนะฮะทั้งสองฝั่งเลย ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้เวลาใส่ของลงไป ผมชอบใส่นะผมเป็นคนที่ชอบใส่กางเกงแบบนี้มากๆเลยครับผม ด้านหลังก็เช่นกันนะครับด้านหลังก็จะมีกระดุมเหมือนกันนะ เป็นกระดุมพลาสติกนะครับเป็นกระดุมพลาสติก นี่ก็เป็นกระดุมเหมือนกันนะครับ ผมเป็นคนที่ชอบใส่กางเกงนี้มากๆเลย เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ ตรงนี้จะไม่ใช่กระดุมนะครับตรงเขาเรียกไงอะ ตะขอตรงเนี้ยมันจะเป็นตะขอเกี่ยวแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพัฒนาให้มันเป็นกระดุมเร็วๆนี้นะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นบอกไซส์นะครับผม บอกเอวนะฮะ แล้วก็ซิปก็จะเป็น วาย เค เค เหมือนกันนะซิปก็จะโอเคหน่อย ก็เรียกไงนิยมครับซิปมันเป็นที่นิยม ดูอย่างนี้แล้วก็ ขออย่างนี้ จะเป็นประมาณนี้ จะเป็นประมาณนี้ ก็ถือว่าสวยอยู่นะก็ถือว่าสวยอยู่ ผมใส่มานานมากแล้วครับ ทรงแบบนี้ผมใส่มานานมากแล้วก็เปลี่ยนใส่ไปเรื่อยนะครับ ประมาณนี้นะ แล้วที่ผมบอกว่าผมเพิ่มกิมมิคมัน เข้าไป สำหรับรุ่นนี้นะ ก็คือตรงปลายขา ปลายขาจะเป็นแบบนี้นะ แต่เราสามารถพับได้ พับมาก็จะเป็นข้างในจะเป็นผ้าลายทหารนะครับ สวยดีนะสวยดีสวยเลยครับผมบอกเลยว่าสวยเลย จะเป็นอย่างนี้แล้วพิเศษคือ พอลูกค้า เขาเรียกไงเหมือนพับขาเนี่ยตัวป้ายก็ยังจะโชว์อยู่ตั้งตรงเหมือนเดิม แบบนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับป้ายมันจะตั้งตรงเหมือนเดิม ซึ่งเป็นการออกแบบของป้ายนะครับ ตัวนี้แบบผมออกแบบมาให้มัน ไม่ว่าเราจะพลิกยังไงมันก็จะเป็นแนวตั้งให้เห็นเหมือนเดิมโชว์โลโก้ได้ สวยงาม ก็ผมให้ดูใกล้ๆแล้วกันเนาะ บางทีก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นการเดิน เส้นเดียวนะเส้นเดียว ทั้งสองข้างเลย ทั้งสองข้างเลยนี่พับมา ชึ่งก็จะประมาณนี้ ก็เป็นการ เล่นกับปลายขานะครับ ผมเอาแนวคิดนี้มาจากพวก กางเกงที่มันเป็นริมแดงอะครับที่เขาชอบพับกัน ผมก็เลยเอามาพับ แบบนี้ กับขาสั้นผมเพื่อความเท่ คือเป็นความชอบส่วนตัวนะครับเลยทำออกมา ใส่แล้วก็ เลยต่อยอดมาทำขายซะเลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการพับขาของมันก็ถือว่าสวยดีนะครับเป็น ลูกเล่นเล็กๆน้อยๆนะครับที่ที่ผมอยากอยากทำขึ้นมาแล้วก็ให้ลูกค้าหวังว่าลูกค้าจะชอบหวังว่าลูกค้าจะชอบแต่บางคนก็ไม่น่าจะชอบหรอกมั้งครับเพราะว่าช่วงนี้ ลายพวกนี้มันไม่ค่อยอินเนาะ แต่มันไม่เกี่ยวนะผมบอกเลยมันไม่เกี่ยวว่าผมรักทหารอะไรไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็จะเป็น เขาเรียกไงเป็นสไตล์มากกว่านะครับที่เป็นคนที่ชอบลายทหารอยู่แล้วนะครับ ก็สวยงามดีนะครับผม หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับลูกค้า แล้วที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่ง ลืมบอกไปกระเป๋า ตรงนี้ค่อนข้างลึกนะครับ เนี่ยมันลึกมาถึงตรงนี้เลยครับ คือเขาเรียกไงอ่ะกางเกงขาสั้นอ่ะผมจะไม่ใส่เลยครับที่ที่ เขาเรียกไงเหมือนแบบ กระเป๋ามันตื้นเขาเรียกกระเป๋ามันตื้นผมจะไม่ผมจะไม่ไม่ชอบใส่กางเกงประมาณกระเป๋าตื้นๆอย่างนั้นนะครับผมจะชอบใส่กางเกงที่มัน กระเป๋าลึกๆเพราะว่าเวลาใส่ของเวลานั่งเนี่ย มันจะไม่ร่วงนะครับของมันจะไม่หล่นนะครับผม ของมันจะไม่หล่นส่วนด้านในเนี่ยจริงๆก็อยากจะพลิกให้ดูก็พลิกให้ดูแล้วเลยแล้วกันเนาะ จริงก็ไม่ได้มีอะไรนะครับเราไม่ได้เพิ่ม โลโก้หรือว่าติดอะไรลงไปนะครับผม ไม่ได้เพิ่มอะไรลงไปเท่าไหร่นะครับเพราะว่าด้วยคือเขาทำจำนวนน้อยแล้วก็ เราก็ไม่ได้มีป้ายสำหรับกางเกงโดยเฉพาะนะครับ ก็เลยไม่ได้ไม่ได้ติดอะไรแบบ ไปแบบนี้ครับก็จะ ประมาณนี้เพราะว่าด้านนอกเนี่ยป้ายมันก็ค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว เนี่ย ฝั่งนี้ก็จะมีป้ายตรงนี้ เห็นไหมครับ อันนี้คือถ้าเราใส่ก็จะอยู่ฝั่งขวานะครับ ส่วนฝั่งนี้ที่มีป้ายสองอัน ฝั่งนี้จะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับถ้าเราใส่เวลาเราใส่ ผมว่าประมาณนี้ก็น่าจะหล่อแล้วครับประมาณนี้น่าจะหล่อแล้ว ก็ยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับ กางเกงหกกระเป๋าหรือว่ากางเกงคาโก้นะครับ ที่เราตั้งใจทำออกมาให้มัน ประมาณเป็นประมาณนี้เนาะ เป็นประมาณนี้ก็สำหรับตัวนี้เนี่ยก็ เอ็น จี อาร์ นะครับ เอส หก นะครับ เอส หก ก็ผมใช้รหัสเดียวกันไปเลยแล้วกันเนาะเพราะว่าหลังจากนี้มันก็จะเป็นตัวแบบนี้แหละครับมันจะไม่ เขาเรียกไงมันจะเป็นผ้าลายทหารอย่างนี้แหละด้านในมันจะไม่เป็นสีดำละ ก็คงทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยกันเนาะ ก็ตัวนี้เนี่ยสำหรับ สินค้าตัวนี้ก็ราคาสี่ร้อยเจ็ดสิบนะครับ จากปกติเนี่ยผมขายอยู่สี่ร้อยห้าสิบ แต่ตอนนี้ขอเพิ่มมาอีกยี่สิบบาทนะครับผมเป็นสี่ร้อยเจ็ดสิบค่าจัดส่งก็ห้าสิบบาทนะครับผม ก็อย่างไงก็ขอฝากลูกค้าทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับสินค้าใหม่เนาะก็ไม่ใหม่หรอก ก็อย่างไงก็ขอฝากด้วยกับกางเกงขาสั้นนะครับของทางร้านเรานะครับผม ก็ถือว่าสวยงามนะครับออกมาตอนไหนก็หมดนะครับหมด เพราะว่ามันผลิตน้อยนะครับ <laughs> ยังไงก็ ถ้าลูกค้าชอบก็ ฝากติดตามด้วยแล้วกันเนาะ ไงถ้าลูกค้าคนไหนสนใจก็สั่งซื้อได้เลยนะครับทางเพจ Nightglory นะครับผม Nightglory Clothing นะครับ หรือไม่ก็ IG ก็ได้ครับ Nightglory ยี่สิบเก้า หรือไม่ก็ทาง ไลน์ก็ได้นะครับ Nightglory เช่นเดียวกันนะครับผม ยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับ สินค้าใหม่ของเรานะครับวันนี้นะครับ เอ็น จี อาร์ เอส หก นะครับ ก็ไซส์เนี่ยเรื่องไซส์เนี่ย เออผมลืมบอกเรื่องไซส์เนี่ยมันจะมีตั้งแต่สามสิบนะครับเป็นไซส์คู่สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหก สามสิบแปดแล้วก็สี่สิบนะครับผม ความยาวของมันเนี่ยก็ ผมปรับใหม่แล้วครับให้มันยาวประมาณ ยี่สิบ สิบเก้า สิบเก้าจุดห้า ถึง ยี่สิบ นิ้วนะครับ สิบเก้าจุดห้า ถึง ยี่สิบ นิ้วนะครับความยาวของมัน ปลายขา เดี๋ยวดูปลายขา เพราะว่ามีลูกค้าถามบ่อยนะครับปลายขาปลายขาก็จะอยู่ ประมาณ สิบสอง นิ้ว นี่ครับ สิบสอง นิ้ว สำหรับตัวนี้เป็น เอว สามสิบสี่ นะปลายขาก็อยู่ที่ประมาณ สิบสอง นิ้วนะครับก็จริงๆแล้วปลายขามันก็จะลดไปทีละนิ้วตามไซส์เนาะ ตามไซส์นะครับก็ถือว่า ใหญ่อยู่ ใส่สบายนะผมว่าใส่สบายคือมันมันไม่ ขามันไม่ได้แคบแล้วมันจะทำให้ระบายอากาศได้ดีกว่าผมว่านะ โอเคก็ประมาณนี้ครบถ้วนกระบวนการสำหรับการรีวิวสินค้าตัวนี้นะครับยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับทุกช่องทางนะครับผมสำหรับ วันนี้เนี่ยผมต้องไปก่อนนะครับผม ฝากด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย